ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อาณาจักรอโยธยาแต่ครั้งอดีตกาล คืออดีตราชธานีของไทย เป็นแหล่งอารยธรรมที่รุ่งเรือง คือราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ทางด้านเศรษฐกิจการค้ากับต่างชาติ มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ทรงคุณค่า เป็นรอยจารึกแห่งประวัติศาสตร์อันเกรียงไกร มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถหลายพระองค์ ทรงรักและหวงแหนในแผ่นดินถิ่นอาศัย ปกป้องภัยพิบัติจากอริราชศัตรู เพื่อความภาคภูมิใจ น้อมรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมของบูรพกษัตริยาธิราชเจ้าแห่งกรุงศรีอยุธยา ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมกันรับชม จินตภาพประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเรื่อง อโยธยา ยศเกริกฟ้า วีระกษัตราสิงห์เรืองรุจี วิเทศไมตรีศรีอโยธยา ได้ณบัดนี้
โอ้เขาใช้คนหมุนเลยอะ
ณที่แห่งนี้ กรุงศรีอยุธยา เรียกขานกันมาแต่ครั้งอดีตกาลว่า อโยธยาศรีรามเทพนคร นคราที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน หลายชั่วอายุคน ข้า จะพาสู่เจ้าทั้งหลาย ย้อนคืนวันอันยิ่งใหญ่ แห่งแผ่นดินอโยธยา แห่งนี้
หืมมามา
ในปีพุทธศักราช
เฮ้ย
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ตามตำนานกล่าวว่า ได้เกิดโรคระบาด พระเจ้าอู่ทอง จึงทรงอพยพผู้คนย้ายเมืองจากฝั่งตะวันออกของเกาะเมือง มายังบริเวณหนองสโหน ซึ่งเป็นที่รวมแม่น้ำสามสายคือ เจ้าพระยา ลพบุรี และป่าสัก
เราเล็งเห็นถึงชัยภูมิที่ดีเหมาะแก่การสร้างอาณาจักรเพื่อการติดต่อค้าขายการเกษตรกรรมและเพื่อเป็นการตั้งที่มั่นในการรวมอาณาจักรไทยฝ่ายเหนือและใต้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราจึงขอเสี่ยงสัตย์โยนดาบเพื่อหาจุดกึ่งกลางในการสร้างพระนคร บัดเดี๋ยวนี้
โอ้คุณตกใจอะไร คุณไม่ต้องตกใจ มันมีเอฟเฟกต์
จุลศักราช เจ็ดร้อยสิบสอง
อ๋อ
หรือพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม การสร้างพระนครแห่งใหม่ได้สำเร็จ มีนามว่า กรุงอโยธยาศรีรามเทพนคร โดยมีความหมายว่า นคราที่ไร้พ่าย ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอโยธยา ทรงพระนาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือที่คนทั่วไปนิยมเรียกพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในทุกด้าน ทั้งการเมือง การปกครอง การติดต่อค้าขายกับต่างชาติ รวมไปถึงพระปรีชาสามารถด้านการรบ รวมหัวใจชาวอโยธยาให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ร่วมชีวิต ร่วมจิต ร่วมสุข ร่วมทุกข์ ร่วมโศก ร่วมวิสัย ร่วมปัญญา ร่วมแรง ร่วมใจ รวมคนไทย ร่วมกษัตริย์ ร่วมปัตภี
โอ้